นายกก็บอกเกินไป
อย่าบอกเลยพี่
แต่ว่าเขา
มันจะเป็นแค่ทุกคน
คนไม่มีประสบการณ์มีประสบการณ์นิดหน่อยแค่นั้นเองพูดให้ฟัง
ถ้ามันคือแบบมันมีทางเลือกที่ดีกว่าเรา
โว้ย
ไอ้สมเด็จ
รถก็มีปะนี่
เขาจบมาตั้งแล้ว
รถก็มีเงินก็มีเจ้ากินหยังไว้ไปสีแมนเลย
เหมือนผมรถมีแต่ไม่มีเงิน
ไอ้น้องไอ้น้อง
ไม่
มาตอมโบแล้วเนี่ย
ผมไม่ว่ามันดีแล้วทุกวัน
เฟ้ยเฟ้ย
มันเสียบที่ไหน
มีรถ
ไอ้ทำไมใส่กินนี่ไปเอามานี่
ไม่มีเรื่อง
เอา
ไม่ใจหรอกมันหาเรื่องผมทุกวันทุกวัน
ไอ้หน่องตัวดีเหรอ
คือเราแม่ง
เผลอไม่ได้ว่าเสียบที่ไหน
ผมยังไม่ไว้ใจเลยเนี่ย
โอ้ย
ผมรบมีปัญหา
เอามาสนุกไหม
เอาตัวเราโอ้ย
โอ้ยตัวร้ายคนไม่มีประสบการณ์
เราห้องไหนไม่แพ้
คนไม่มีประสบการณ์คนไม่มีประสบการณ์
โอ้ย
ไป
สมเด็จเอ้ย
เขานี่เจ้าอะไรหรอกเขาเบิ่งรถคน
ชอบพูดเรื่องจริงตลอดเลยสมเด็จ
ลุงนี่เจ้าอะไรหรอกมันหรอกหนึ่งเขามาหยังเขาบ่มีหยังเจ้ามีหยังเขามาหาเจ้าเจ้ามีรถด้วย
โอ้ยอยู่ซื้ออยู่ซื้อเดี๋ยว
เขาบอกว่าหรอกไงโอ้ย
นี่ว่าช่วยยัง
ต้องมาแบบนายกเนี่ย ไม่มีตังค์สักบาทไม่มีเงิน เราจีบสาวแต่ละคนเราบอกกูจนอย่างเดียว
เนี่ย
ออกแนวจนอย่างเดียว อยากจะพาไปเที่ยวนะเอารถมารับออกแนวนี้เด้ เราถึงรอดมาได้ทุกวันนี้ไง ไม่เคยคุยแบบพี่มีรถมีไม่มีกูออกจนเดียว กูไปตัวเปล่าเดียวปุ๊บปุ๊บอยู่ได้ตลอด ออกแนวจนอย่างเดียวไง
ชื่อเลย อยู่สาวตัวบอกไว้ทำไม
เต็มตีนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมไม่เคยกินป่ะ
เอ้าว่าจะหายไปไหน
ก็ได้กินฟูมูล
ปลาเอามาให้ปลา
โมโหแล้ว
ฟ้า
มาให้ปลา
เฮ้ยตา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 ย
ตายไม่ได้เอาไงไม่ได้เอาไง
เราหักเรา
บ่แมนแมงเข้าตา
แม่งยิ่งเหนียวมันตกตา
แมงแมงเข้าตา
แม่เขาตาแม่เขาตา
เออแมงเข้าตา
มันคือชีวิตจริง
ไอ้ตุ๊กเย็นนี่ใส่ไปไอ้ตุ๊กเย็น
ประสบการณ์เขาเยอะ
ใคร สมเด็จมันว่าใครมันชี้ไปทางใครวะ
ก็มานั่ง
กูพูดเล่นนะเว้ยกูไม่มีอะไร
เด็กน้อยเข้าฉี่กัน
แต่มันรอดมาจนทุกวันนี้ก็ย้อน เรามึนเนี่ย เราต้องมึนอย่างเดียวมึนมึน
มันนั่งกินแบบพอกันเลย
เอาเราเราเนี่ยเราไหมเรา
นี่ละ เมาเถี่ย
เรื่องบางเรื่องเล็กๆน้อยๆเมื่อก่อนให้
สมเด็จ
ยังไปบอกเรายังไห้อยู่เหรอ
สมเด็จ
พอแล้วพอแล้ว
ยัง
ใช่ไหมใช่ไหมตายแล้ว สมเด็จแม่งจัดเต็มเลย กูพูดไปหน่อยเดียวนะเว้ย
ใช่มันเรื่องจริง
สมเด็จมันจัดเต็มเลย
ไม่ใช่ ผมโพสต์สมเด็จอะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนบอกว่า ที่นอนสมเด็จนะตรงนี้น่ะ นี่ ที่ตรงเนี้ยที่นอนสมเด็จ
ซีเลย ยิ่งปลามาเลย
อ่ะกินกินกินไปคิดเรียดโอ้
ใครก็จะไปซีเรียส